คุณผู้ชมคะลวดลายที่เพ้นด้วยมือเป็นรูปม้าแบกถุงทองคำสื่อความหมายถึงหมาช่างฟ้าไฉแปลว่าความรวยมาถึงในทันที
彩绘吼是人工彩绘，所以每只马的彩绘的图样都不一样。
ภาพม้าที่กำลังทะยานขึ้นสู่ก้อนเมฆ ภายในก้อนเมฆมีเหรียญเงินและเหรียญทองบรรจุอยู่ ประกอบกับกล่องบรรจุคล้ายสินค้าแบรนด์เนม ทำให้ภาพรวมดูสวยงามและน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งประชาชนให้สัมภาษณ์ว่าสวยมากดูพิเศษและประณีต
我觉得包装很特别，精致，看起来就很吉利，吉祥，大吉大利，马到成功。
รู้สึกเป็นมงคล นำพาโชคลาภและความสำเร็จมาให้ ศาลเจ้าจื่อหนานกงในเมืองหนานโถว นอกจากได้เปิดตัวเงินขวัญถุงของปีหน้าที่มาในธีมหมาช่างฟ้าไฉแล้ว ยังมีเงินขวัญถุงปี่เซียะเพื่อเรียกทรัพย์อีกด้วย ประชาชนที่เดินทางมาสักการะในช่วงเช้าและได้รับชุดเหรียญตัวอย่างไป ต่างก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ในทุกๆปีการแจกเงินขวัญถุงของศาลเจ้าจื่อหนานกง มักดึงดูดฝูงชนจำนวนมหาศาล สำหรับปีม้าที่จะมาถึงนี้ มีกำหนดแจกในวันที่ หนึ่ง มกราคม โดยทางวัดกำหนดให้เริ่มต่อแถวได้ในวันที่
我顶头几啊摆
สามสิบเอ็ดธันวาคมแต่ปรากฏว่าหกวันก่อนถึงวันแจกก็มีประชาชนนำเก้าอี้มาวางจองคิวไว้หน้าศาลเจ้าแล้วเพื่อไม่ให้ประชาชนต้องทนหนาวระหว่างรอคิว
牌子啦，牌子还好啦，牌子还好，啊，有当人来拜，真正行入去啊吼，我还是叫大家讲实在彼条这代。
ทางศาลเจ้ายังได้จัดเตรียมเสื้อกันฝนแบบพกพา และอาหารว่างไว้บริการ โดยหวังว่าจะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีและมีความสุข ปุณรัตน์ ชาญชัยเมธาวัฒน์รายงาน